หมัดเป็นอาวุธอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญมากในการชกแต่ละครั้ง สามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดาย เราจำแนกชนิดของหมัดได้ดังนี้ หมัดตรง หมัดเหวี่ยง หมัดตวัด หมัดเสย หมัดตรง หมัดเหวี่ยง หมัดตวัด หมัดเสย